ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกๆท่านนะครับ ที่ตัดสินใจนะครับมาเลือกเรียน Master Class คลาสนี้เป็นเลเวล 2 ของ CanSlim System นะครับ ถ้าหากท่านยังไม่ได้เรียน CanSlim First Class นะครับ กรุณาเรียนคลาสนั้นให้ดีก่อนนะครับ เพราะคลาสนั้นจะเน้นไปถึงการสกรีนหุ้นนะครับ ส่วนในคลาสนี้เราจะมาคุยกันถึง Advanced นะครับ Concept ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Portfolio Management Advanced Technical Analysis นะครับ แล้วก็การ add นะครับ การซื้อเพิ่ม แล้วก็การขาย และท้ายที่สุดก็คือ Post Analysis นะครับ แล้วก็ภาพรวมทั้งหมดในการบริหารจัดการ หรือระบบในการเทรดหุ้น CanSlim นะครับ เป็นระบบที่ผู้ก่อตั้งก็คือวิลเลียมโอนิลนะครับ หากท่านยังไม่ได้อ่านหนังสือ How to Make Money in Stock นะครับ ก็ทบทวนเล่มนั้นด้วยนะครับ เพราะว่าจะมีข้อคิดดีๆมากมายนะครับ แล้วก็จะเสริมกับคลาสนี้ด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปเริ่มเรียนกันเลยดีกว่านะครับ ครับนี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างผลการเล่นนะครับ โดยใช้ robot นะครับ ตัวนี้จะเป็นผลการวิเคราะห์ของ American นะครับ Association of Individual Investor ซึ่งเป็นองค์กรที่แยกออกมานะครับ ซึ่งจะทำการพิสูจน์ทฤษฎีการลงทุนเนี่ยหลาย ๆ แบบแล้วลองมาเทียบกันนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะไม่เหมือนกับวิธีการลงทุนในสไตล์เทรดเดอร์ซะทีเดียว แต่ก็ให้ผลลัพธ์คร่าว ๆ ได้ เหมือนกับถ้าเกิดท่านเล่น ETF ในแนว CanSlim ผลลัพธ์จะออกมาประมาณนี้นะครับ ก็คุณก็จะสามารถที่จะมี income ที่ชัดเจนได้นะครับ โอเคครับ เราไปดูสไลด์ถัดไปกันนะครับ CanSlim เนี่ยเป็นระบบที่พัฒนาจากสถิติอย่างเดียวเลยนะครับ จะไม่ได้มาจากการคาดคะเนหรือคาดการณ์นะครับของ common characteristics หรือลักษณะของหุ้นที่เข้าข่าย CanSlim นะครับ ก่อนที่เขาจะเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ จนกระทั่งจบรอบของเขาหรือเราเรียกว่า top นะครับ ทั้งหมดเนี้ยตั้งออกมาเป็นกติกาการเทรด โอเคครับ ณ ตอนนี้หน้านี้ถือว่าสำคัญที่สุดในคลาสนี้เลยทีเดียวนะครับ หมายความว่า ถ้าท่านจะจำอะไรไม่ได้เลยจากคลาสนี้นะครับ ก็อย่าลืมที่จะจำให้ได้ว่าอาจารย์บอกไว้ว่า การที่จะประสบความสำเร็จในการลงทุนนั้นนะครับ เพราะการลงทุน เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนนะครับ การที่คุณมีระบบที่พิสูจน์ด้วยสถิติแล้วนะครับว่าทำสำเร็จ แล้วคุณ พัฒนานะครับตัวเองนะครับ บุคลิกและนิสัยอุปนิสัยต่างๆ ให้อยู่ในกรอบ ของ ระบบที่จะประสบความสำเร็จได้ นั่นคือกลไกที่สำคัญที่สุดนะครับ และแน่นอนครับว่า มันจะ ไม่ง่ายอย่างที่คิด นะฮะ โอเคนะครับ ก็ขอให้จำตรงนี้ไว้ให้ดีนะครับ ถ้าจำอะไรไม่ได้เลยในคลาสนี้ ขอให้จำตรงนี้ครับว่าการลงทุนนั้นมีแต่ความไม่แน่นอนนะครับ แต่ถ้าคุณมีกฎ กติกาการลงทุนอย่างชัดเจนนะครับ มันจะเหมือนกับการที่ท่าน นะครับอยู่ในองค์กร หรือเป็นคนที่เคร่งศาสนาก็ว่าได้นะครับ แล้วทำให้ถูกตามกฎกติกาของศาสนานั้นๆ ซึ่งในกรณีนี้คือการลงทุนอย่างมีระบบนะครับ แล้วคุณไม่ต้องลองผิดลองถูกแล้ว เพราะระบบนี้อยู่มาเป็นร้อยปีแล้วนะครับ แล้วก็มี Market Wizards ที่ใช้ เขาอาจจะ tweak อะไรนิดหน่อย แต่ก็ประสบความสำเร็จในระดับสูง แต่จะต้องแลกมากับการเปลี่ยนพฤติกรรมและอุปนิสัยของท่าน ให้ตรงกับกรอบ ของความไม่แน่นอนในการลงทุนนะครับ ครับในสไลด์นี้ก็จะเป็นตัวอย่างของ การที่คุณทำนอกระบบนะครับ อย่างเช่น การซื้อหุ้นในจังหวะที่ราคาเคลื่อนตัวไปแล้วนะครับ ไม่ได้อยู่ในเรียกที่เราเรียกกันว่า set up buy point นะครับ หรือ technical area หรือบางทีซื้อมากเกินไป การซื้อมากเกินไปเนี่ย คำว่ามากเกินไปจะมาจากคำว่า บริหารความเสี่ยงไม่ได้นะครับ ก็คือซื้อมาก จน ไม่เวลาเสียเนี่ยเสียมากเกินไป สำหรับเทรดเดอร์ที่เก่งนะครับ เขาสามารถที่จะซื้อมากได้ แต่เวลาเสียเขาจะเสีย ใน ความเสี่ยงที่เขากำหนดและเหมาะสมกับสถานการณ์ของ portfolio ของเขาแล้วนะครับ ตรงนี้คือความแตกต่างนะครับ อาจจะซื้อหุ้น concentrate บางกลุ่มมากเกินไป หรือการตัดสินใจ เป็นแบบพวก มีความมีใจที่เป็นนักพนันมากเกินไปนะครับ ถือหุ้นที่ติดลบ ทำให้พอร์ตติดลบมากนะครับ แล้วก็ไม่รอฐานในการซื้อแบบนี้ก็ถือก็จะคล้ายๆ extend เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ ซื้อหุ้นที่อาจจะราคาต่ำเกินไปที่ คุณภาพของคนซื้ออาจจะไม่เข้ากับเรา อย่างเช่น อาจจะเป็น street trader เป็นเจ้าเทรดกันนะครับ แทนที่จะเป็นกองทุนซื้อหุ้นตัวนั้นได้ ก็เราจะได้บริหารถูกว่าหุ้นมันไปทางไหนนะครับ ส่วนอันนี้ก็อาจจะเข้าออกเร็วเกินไปนะครับ ไม่รอให้ หุ้นนั้นแสดงว่า มันค่อยๆโตได้อะไรอย่างนี้นะครับ อย่างที่อาจารย์ย้ำไปแล้วตั้งแต่ต้นนะครับ ก็คือว่าถ้าคุณต้องการจะเป็น supertrader นะครับ แล้วก็ได้ super performance ด้วยนะครับ คุณจะต้องทำอะไรที่มัน จะใช้ emotion ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วพอเราใช้ emotion ค่อนข้างเยอะเนี่ย สิ่งที่ตามมาคือเราจะต้องมี กรอบหรือกฎเหล็กของเรานะครับ แล้วก็มีวินัยที่ต้องฝึกฝนอย่างหนักนะครับ ถึงจะทำได้นะ มันจะไม่ได้ทำได้ง่าย ๆนะครับ เพราะเวลา emotion มันเยอะนะครับ คนที่ไม่ได้ฝึกมาก็จะ ทำไม่ได้ นะครับ ก็จะทำ ผิดกฎ นะครับ แล้วก็ป้องกันนะครับ แก้ปัญหา weakness ของคุณทั้งหมดในการลงทุนนะครับ นี่ก็คือ core ของ การใช้ระบบ CanSlim Investment System นะฮะ อย่างที่อาจารย์ย้ำไปแล้วนะครับ วันนี้คุณอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับ แต่วันที่คุณจำเป็นต้องลงไซส์ใหญ่ จะเกิด emotion เยอะ แล้วถ้ากฎของคุณ ศีลของคุณนะครับ ศีลของคุณไม่แข็งพอ คุณก็จะ ทำระบบนี้ไม่สำเร็จนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่า คุณจะใช้ระบบนี้ไม่ได้ เพียงแต่ว่าคุณจะไม่ได้ super performance นะครับ ถ้าคุณลงทุนแบบธรรมดาไซส์ปกติ นะฮะ emotion ของคุณก็จะไม่สูง ศีลธรรมของคุณก็ไม่ต้องสูงมากนะครับ ศีลหรือกฎเนี่ยนะครับ อาจารย์ใช้คำว่าศีลเพราะอยากจะให้เข้าใจว่า อยากจะ สำหรับตัวอาจารย์เองเนี่ยเขาบอกเลยว่า สำคัญมากๆนะครับ คุณต้องรู้ว่ากฎพวกนี้มันเหมือนการทำบาปทีเดียว ถ้าคุณทำอย่างนั้นได้ คุณจะสู้กับความไม่แน่นอนของตลาดได้นะครับ และนั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมคนในอดีตเขาถึงตั้งกรอบสังคมขึ้นมานะครับ อาจารย์ศึกษามาเนี่ย ท้ายที่สุดมันมาลงเอยตรงนี้ว่าอะไรก็ตามที่ไม่แน่นอนมากมากมายเนี่ยการใช้ชีวิตเนี่ยพอตั้งกรอบเข้าไปสำเร็จได้นะครับ แต่ในสังคมปัจจุบันของเรา เราอยู่กับความแน่นอน เรามีเงินเดือนที่ชัดเจน มีพ่อแม่ที่ดูแลเรา นะครับ มีคุณครู มีระบบของ ระบบรัฐบาล ระบบสังคมที่ช่วยให้ความแน่นอนต่างๆ เกิดในสังคม เราเลยไม่เคยชินกับการทำอาชีพที่มีแต่ความไม่แน่นอนครับผม แต่คนที่เขา คลุกคลีอยู่กับความไม่แน่นอนนะครับ การทำธุรกิจกับความไม่แน่นอน เขาจะต้องเป็นคนที่มีวินัย มีกฎ แล้วเขาก็จะอยู่ได้ แล้วเขาก็จะสามารถที่จะสอนคนอื่น ให้ทำเหมือนกันได้ โดยที่ใครที่ไม่ได้ทำตามกฎนี้ ก็จะโดนความไม่แน่นอน ทำให้เขา operate ไม่ได้ ใน ระบบนั้นๆนะครับ Can Slim Investment System นะครับ ก็มีโครงสร้างหลักๆ 3 ส่วนนะครับ ก็คือ Fundamental Technical แล้วก็ Market ใน Market เนี่ยสำหรับ Super Trader Class เราได้สอนไปแล้วนะครับว่าให้คุณใช้ watch list ของคุณเป็น Market แทนนะครับ เพราะ Market ปัจจุบันนั้น มันค่อนข้างที่จะมี split personality split หมายถึงว่า มันอาจจะมีคลื่นใต้น้ำด้วย แล้วก็อาจจะมีการแยกกัน อย่างเช่น blue chip ก็เป็น personality หนึ่ง หุ้นซิ่งก็เป็น personality หนึ่ง penny stock ก็ personality หนึ่ง แล้วคุณใช้ watch list ที่คุณเล่นประจำก็ต้องแยกหมวดให้ดี ว่า win rate ของแต่ละ กลุ่มนั้นๆ หรือ index ที่คุณสร้างขึ้นมาเอง แต่คุณอาจจะไม่ได้ทำเป็น index แต่คุณเข้าไปตรวจสอบเสมอว่าพ้นจาก setup ไปแล้วนะครับ พ้นจาก technical setup ไปแล้ว มันให้กำไรหรือขาดทุนเท่าไหร่ คุณก็ observe อย่างนี้ไปเรื่อยๆ นั่นก็คือ market ครับสำหรับเทรดเดอร์นะครับ ส่วน technical ตรงนี้ ก็สามารถที่จะ มีความแม่นยำได้ 100%โดยการศึกษาให้ละเอียดนะครับ แล้วก็หมั่นฝึกฝน ความชำนาญ ส่วน Fundamental ตรงนี้แน่นอนครับว่าจะไม่ได้คือหุ้นที่มี Fundamental ดี ไม่ใช่หุ้นดีเสมอไปนะครับ หลายครั้งหุ้นที่ดีทำให้คุณขาดทุนหนักด้วยซ้ำไป นะครับ ตัวนี้จะอยู่ใน CanSlim คลาสที่ 1 ของเรานะครับ แล้วก็เนื้อหาทั้งหมดสมาชิกกรุณาไปอ่านหนังสือ How to Make Money in Stock โดย William O'Neill ด้วยนะครับ เพราะว่า ต่อให้คุณใช้ Fundamental อย่างไรก็ตามนะครับ คุณก็ไม่สามารถ predict หุ้นได้ นะครับ แต่อย่างน้อย คุณจะได้รู้ว่าหุ้นนั้นมี foundation หรือ fundamental หรือตัวเลขต่างๆ แล้วก็มีกลไกธุรกิจนั้น ดีพอที่จะถือได้ยาว หรือพอที่จะมีความมั่นใจในการลงไซส์ นะครับ ฉะนั้นก็จะไม่ได้เน้นใน Masterclass นี้ เราจะมาเน้นตัวตรงกลางตรงนี้เป็นหลักนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ ต้องใช้ real time จะใช้ chat room ของอาจารย์เข้าช่วยประกอบ แล้วสมาชิกค่อยๆถามคำถามเอาก็ได้นะครับ
Super Trader Canslim ได้ทั้งคลาสและโปรแกรมในคอร์สเดียว ปูพื้นฐานเพื่อให้ท่านเข้าใจการเทรดหุ้นแบบ techno fundamental คัดกรองหุ้นที่มีผลประกอบการดี และมีการเคลื่อนไหวของราคาที่แข็งแกร่งกว่าตลาด สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ